เป็นผู้สรรสร้างอ่าช่างเป็นผู้เลือกให้นะคะนะ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ของอวสาร ทีนี้เราก็จะมาแกะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับนี้แลตรงที่แบบว่า พิเศษดีกว่าใช้คำว่าพิเศษดีกว่าก็คือเป็นการขูด ขูดเลขจากหน้ากล่องนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะ ลองมาขูดกันนี่ทุกคน ขูดเลขตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ขอลองขูด ก่อนเลยละกันนะคะ <laughs> อยากรู้แล้วว่าอยากอยากอยากรู้แล้วว่าได้เลขอะไรขอขูดสักครู่นะ เลขสามสามห้าคนเอาจริงๆเราอ่ะเป็นคนที่เกิดวันที่ห้าเว้ยทุกคนแล้วเราก็คิดในใจว่าเออถ้ามันเป็นเลขของเราอ่ะก็ขอให้มันมีเลขห้าเลขอะไรอย่างเงี้ยมานะแล้วเลขนี้ก็จะเป็นเลขสามสามห้านะคะก็ แล้วไม่รู้นะว่ามันดีหรือมันไม่ดีพอดีศาสตร์เลขเราก็ไม่ไม่เก่งสักเท่าไหร่นะถ้าท่านใดรู้ก็สามารถเม้นได้ที่ตรงคอมเมนต์นะคะว่ามันเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรความหมายยังไงนะทุกคนนะ อ่า นี่ เรียบร้อยค่ะสวยงามอึ๊บ ค่ะสามสามห้าค่ะเลขสำหรับที่สามสามห้า โอ้ นี่ค่ะ รายละเอียดกล่องนะคะจะเป็นฝาเปิดเหมือนเดิมนะเหมือนไพ่เรื่องราวเลย นี่ข้างในก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศนะคะกับพระศิวะมีตรีศูลนะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นอ่าลาย คิว อาร์ แล้วก็รายชื่อผู้จัดทำนะคะ ค่าคือจุดจบและค่าคือจุดกำเนิดนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อ่ารอบนี้ไพ่ไถอ่าไถขอบแดงนะทุกคนแดงแรงฤทธิ์มากดูสิ ข้างหลังก็สวยนะนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคทีนี้เห็นว่าหน้าไพ่เนี่ย จะมีเพิ่มหน้าไพ่มานะทุกคนเราขอดูก่อนว่าหน้าไพ่อ๋อจะอยู่ด้านหลังนี่นะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเราจะเอาหน้าไพ่ที่ทำใหม่เนี่ย ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าหน้าไพ่เก่าที่จากเลือกราวทุกคนก็น่าจะพอรู้กันแล้วใช่ไหมเราเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราเอาให้ดูอ่ะเริ่มจากแปดสิบแล้วกันเนาะ แต่เนื้อไพ่ก็ยังดีเหมือนเดิมนะทุกคนเป็นแบบด้านผิวด้านนะคะ ขอบแดง สับง่ายนะคะอ่า โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ที่เพิ่มมาใหม่กันแล้วกันนะคะเป็นยังไงไปดูกัน นี่ค่ะทุกคน